ครับวันนี้ก็จะมาดู มาถ่ายอาการของคัน ET 95 ครับ ที่ว่ามันน็อกครับ นี่ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับว่ามันเป็นแบบไหนครับ มันฝืดครับ ตั้งแต่ล้มมาก็ใช้งาน ได้ อยู่นะครับ ใช้งานได้นานอยู่ครับ แต่มาเมื่อวานครับมัน ขับไปแล้วดับครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยครับ ปล่อยวาล์วไปปุ๊บมันจะฝืดเลยครับ เดี๋ยว ดูครับ อาการเป็นยังไงครับเหมือนวาล์วมัน ไม่อันนี้หรือเปล่าครับ มันจะตึงนิดนึงครับตึงเป็นช่วงก็ถึงรอบมันก็ตึงครับปื๊บปื๊บครับช่วงหมุนเมื่อกี้ เหมือนกับวาล์วมันเหมือนกับเป็นกับวาล์วด้วยนะครับ ไม่แน่ใจครับ ถ้าใครเคยเป็นก็คอมเมนต์ได้ครับถ้าได้ดูคลิปนี้หรือว่าใครเป็นช่าง มัน ที่มันล้มครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้ครับที่ลงคลิปไปครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ หลังจากที่ล้มมา มัน ตอนที่ล้มนะครับคือน้ำมันเครื่องมันไหลออก แต่ก็ไถมาจนครึ่งวันครับ จนเสร็จนาแล้วไปคลาดครับ เพิ่งจะลงคลาดครับรถก็ดับเลยครับ ฟืดครับน้ำมันเครื่องมันหมด ไม่รู้ครับทีแรกไม่ได้เปิดดูครับ แล้วก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องใส่ครับ แล้วเหมือนกับลูกสูบมันติดครับ ก็เลย หมุนมูเล่ครับหมุนมูเล่ตัวใหญ่นี่ครับ หมุนไปหมุนมาจนมัน หมุนได้ครับตอนแรกมันแน่นสตาร์ทไม่ได้ครับเหมือนมันติดไว้เลยครับ แต่พอสตาร์ทติดปุ๊บ ขับไปเหมือนกับมัน ออกแรง หมุนเองนะครับ หมุนตัวมันเองครับเหมือนออกแรงมากเลยมันจะป๊อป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  คือต้องใส่เกียร์ว่างให้มันหมุนเครื่องมันหมุน แค่มันหมุนเครื่องตัวเครื่องมันก็ เสียงออกเหมือนกับมันออกแรงมากเลยครับ พอมาสักพักตอนเย็นครับ กลับมาถึงบ้าน วันหลังก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็ เครื่องก็สตาร์ทติด แล้วก็ทำงานเหมือนธรรมดาเลยครับ แล้วมันก็มาน็อกนี่อีกครับ มันเกี่ยวกับตอนที่มันล้มครั้งก่อนหรือเปล่าครับ หรือว่าดินอย่างตัวนี้ครับ มันเข้าไปในท่อไอดีครับ ดินที่ค้างอยู่ในท่อไอดีครับ พอดีลุงเขาไม่ได้แกะออกครับ ล้างแต่กรองครับ วันนั้น พอดีไม่มีไอ้น้ำมันเครื่องใส่ครับ ตอนนั้นล้างอยู่ที่นาครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องใส่ลุงเขาก็เลยไม่แกะออกครับดิน พอเปิดไปแล้ว มีแต่ดินครับ พอเปิดดูเมื่อวานมัน พอเปิดดูเมื่อวานมีดินอยู่นิดหน่อยครับ ไม่หน่อยมันก็เยอะอยู่ครับ มันดูดดินจาก ไอตัว ในท่อไอดีหรือเปล่าครับ ใน ไอตัวกรองมันนะครับ ก็ใครรู้ก็แนะนำกันได้ครับ ว่ามันเป็นกับตัวไหนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถอดดูเลยครับ ของผมก็เดี๋ยวเอาเข้าร้านอีกเลยครับ ให้ช่างเขาดูครับ มันเร่งไม่ขึ้นครับ ไม่รู้ว่าเขาซ่อมแบบไหนครับ มันเร่งไม่ขึ้นตามมือแล้วครับ แล้วมันก็สตาร์ทยาก แล้วแต่ช่วงเลยครับ บางครั้งก็ติดง่าย บางครั้งทำงานอยู่แล้วพักกินข้าวเที่ยงก็ มาสตาร์ทก็ไม่ติดครับ หมุนจนเหนื่อยเลยครับ ไม่เหมือนตอนที่ซ่อมมาตอนแรก ได้ 5-6 วันครับ ก็เป็นเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นกับอะไรครับ เครื่องของผม แล้วก็ตัวนี้ก็มาพังอีกครับ เป็นกับเวนเชียหรือว่าดินจากท่อไอดีมันเข้าไปใน ลูกสูบหรือเปล่าทำให้ฝืด แต่ที่ดูเหมือนกับเป็นกับวาล์วเลยครับ แต่ยังไม่ได้ถอดนะครับวาล์ว ยังไม่ได้ไปเตะต้องเลยครับ แล้วดูว่าเป็นอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้ครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับเลยไม่รู้ ว่าสาเหตุมันเป็นกับอะไรครับ อุตส่าห์ใส่ วินหน้า5 นิ้วครับ ว่าจะ ขับดูครับว่าเร็วแค่ไหนครับ ได้จะขับตอนไปครับแต่เป็นพ่อขับ ตอนกลับผมว่าผมจะขับดูครับ ว่าใส่วินหน้า5 นิ้วมันจะวิ่งเร็วแค่ไหนครับโครงตัวนี้ แต่นั้นไม่ได้ขับครับ ต้องลากกลับ เวลาเร่งมันออกแต่เสียงครับแต่รถไม่วิ่งครับ มันออกตัวช้าครับไม่รู้มันเป็นกับ มูเล่นี่มันสึกหรือเปล่ายังไม่เปลี่ยนครับ รถจะ30 ปีแล้วครับยังไม่เปลี่ยนมูเล่นี้ครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าโครงมันเป็นแบบนี้ครับ ก็ทิ้งเลย
เอากระนอนออกเลยผม
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยครับ